ธาตุอินแขวนของจังหวัดตราด1 ใน 5ของประเทศไทย อยู่ที่นี่นะคะ
โอ้ดมยาดมเลยเหรอ มีพระข้างล่างแล้วมีพระข้างบนอีกองค์หนึ่ง มีสององค์นะครับ
ดม ก็หาไป
ก่อนจะไปถึงพระธาตุอินแขวนก็จะมีพระพุทธรูปผ่านมาหลายองค์นะครับ ก็สักการะมาเรื่อยๆ
สาธุค่ะ
ดูสวยเนี่ย
อยู่ก็ท่านก็เคยอยู่แล้วแหละ
นี่ก็จำลองมาจาก พระธาตุอินแขวนพม่า
เขาว่าเป็น1 ใน 5 ของประเทศไทยเลยนะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นี่อย่ามอง กรุณาเอาไปด้วย
พี่เดี๋ยว บูชาก่อน พอดีมาแล้วก็ท่านบอกว่าจะขึ้นไปข้างบนป้าบอกมาค่ะท่านเลยให้แผ่นทองมา
อ๋อ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราไลฟ์สดดีกว่า
เดี๋ยวทำเสร็จก่อนเดี๋ยวเราถ่ายให้
เจอคนใจดี พี่อย่าเพิ่งลงนะคะ เดี๋ยวหนูจะสัมภาษณ์
พี่จะพักจูงเธอลงไปเหรอ
หนูนึกว่าเอายาหม่องมาทาอะไร
พาที่เนี่ยค่ะ
วนซ้ายไปหาขวา ถ้าเรียกว่า เวียนทักษิณาวัตร เนี่ยวนอย่างเงี้ยเนี่ยซ้ายไปหาขวาเรียกทักษิณา
ค่ะ วนซ้ายไปหาขวานะคะ
เรียกว่าเวียนทักษิณาวัตร
เราไม่เคยมาค่ะเพิ่งมาครั้งแรกดีนะมาเจอพี่
ข้าพระพุทธเจ้า ขอบารมีแห่งการที่มาปิดทอง พระธาตุองค์อินแขวนในครั้งนี้ขอบุญกุศลนั้นจงนำพาให้ข้าพระพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมได้ 100% ถึงวันหยุดเกิดหยุดตายสาธุขอให้ปรารถนานี้จงเป็น จริง
ๆค่ะ ที่จำลองมาจากพม่านะ
เนี่ย
พระหมด
มีพระท่านบอกว่าที่บรรจุพระที่ใครแบ่งคุณมีพระใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอามาบริจาคท่านแล้วก็ท่านจะมาไว้นี่
อ๋อ
ค่ะ
อย่างที่วัดไผ่ล้อมที่พระธาตุมีไม่รู้เท่าไหร่
แล้วท่านก็กราบไหว้ ไม่รู้กี่หมื่น
ค่ะ
น้าเนี่ยเอาไปสองถุงผ้าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
เป็นหมื่นหมื่นองค์
เหรอ
ค่ะ
ที่พระธาตุที่วัด
ถ้าเรามีพระ
อืม
ไผ่ล้อมอ่ะ
ที่ว่าเราได้บุญได้ไปสร้างบุญถ้าเขาบริจาคมาเป็นเงี้ย
ค่ะ
เราก็มาเพื่อเขามีพระธาตุเราก็ไปเลยนี่เหมือนกัน
เอามาไว้ให้คนอื่นเขาได้กราบไหว้เนาะ
นี่
เออถูกต้อง
ใช่ใช่ค่ะถูกต้อง
เท่ากับเราได้บุญไปด้วย
ใช่ค่ะ
เราไว้ที่บ้านเราก็อาจจะเราคนเดียว
ค่ะ
อืม
แต่
นี่
อันนี้ก็
ถ้าเราเอาไปไว้
ก็
คนทั่วไปมากราบ
อย่างนั้น
เมื่อ 3 เดือนที่
ไหว้กันหมด
นี่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปเหนือไปพอดีเขาพระท่านไปนั่งสมาธิที่ลำพูนค่ะไปเจอพระธาตุ2,000 กว่าปีอุ้ยพูดแล้วขนลุกเลย เขาก็เลยสร้างขึ้นแล้วก็ญาติแล้วก็ไปช่วยกันเป็นป้าป่าไงไปสร้างพระธาตุ
อ๋อ แล้ววันนี้เขามาทำบุญกันอะไรกันอ่ะ
อ๋อไม่มานี่วันลูกตาย
อ๋อทำบุญครบรอบเหรอ
ลูกชายเป็นครูและเสียชีวิต ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาพอดีตอนแรกอยู่ปราจีนใช่ไหมคะอยู่ปราจีนแล้วก็
อืม
ชอบจังหวัดตราดเพราะก่อนนั้นสามีเคยมารับราชการอยู่จังหวัดตราดแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
อ๋อเป็นข้าราชการ
เสียชีวิตที่ตราดและตัวเองก็กลับ ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วกลับมาอยากขอจังหวัดที่ชอบอะที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชผลไม้ทุกอย่างอะ
อืม แต่ที่นี่คนมาอยู่กันเยอะนะมาแล้วไม่ค่อยอยากไปไหน
ใช่พ่อหลวง นะบอกว่า จังหวัดตราดนี่เป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดท่านไม่มาแล้วท่านไม่เสด็จมาแล้วเพราะว่าท่านมองแล้วว่า
ใช่ ที่ดินแพงกว่าจังหวัดอื่นด้วยนะ
จังหวัดตราด ถูก <laughs> ถูกต้องค่ะ
ราคาพอๆกับกรุงเทพเลยนะบางที่อ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ก็มาปลูกบ้านอยู่ที่ท้ายวัง
อืม อ๋อ
ก็เลยบอกว่าขอมาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไปทั่วค่ะชอบไปวัดหลวงปู่โพธิ์
อืมอืม
วัดม่วงพัฒนาและวัดป่าบุญล้อม
อ๋อ ครับ
ชอบไปแบบที่สงบ
นี่คลิปนี้ผมจะตัดต่อลง YouTube ได้เนาะ
โอ้ได้ <laughs> ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะทุกอย่าง
ขอบคุณมากเลย
อยากจะให้
ค่ะ
ค่ะพี่
คนทั่วๆไปได้รู้จักเนาะ
คนเราเมื่อศีลมันเสื้อศีลมาเจอกันใช่ไหม
ได้มาเจอกัน ค่ะ
นี่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเจอกันกะว่ามาแค่สองคนเนี่ย
คะมัน จะ อ๋อ
<laughs> มาถึงเจอกันเยอะแยะเลยดีใจมาก
อืม ค่ะเพราะว่าชอบมาทำบุญอยู่แล้วค่ะ
จะได้ไม่เหงา เออครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ไหว้พระเลยเดี๋ยวขอไหว้พระก่อน ขอไหว้พระธาตุก่อน
พระอาจารย์ยังแซวเลยเป็นปีเลยนะโยมยังไม่มาเลย
อ๋อข้างในนี้มีอาคามีห้องเข้าไปอีก
เอาขึ้นไปไงฐานรองรับที่องค์พระธาตุเห็นไหม
อ๋อเสาข้างในนั้นที่มีพระอยู่นะ
พระกี่พันรูปเนี่ยแกบอกท่านบอกเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาเลย
อันนั้นพระอะไรอ่ะ มาเข้ามาชมกัน
โอ้พี่เพนเนี่ยเห็นไหม
นี่ถ้ามากันเองไม่กล้าเข้ามานะเนี่ย
พระจริงๆที่พระพี่เพนเนี่ยถ้าเราพระอะไรที่มาวางไว้เนี่ย
ใช่
เนี่ย
อันนี้ผ่าศูนย์กลาง2 เมตรนะไอ้
อ่า
ที่ท่านบอกเมื่อสักครู่เนี่ย
อ๋อนี่เป็นฐานที่รองรับข้างบนอีกทีนึง
ใช่ใช่ค่ะ
พระนี่อยู่ข้างบนใช่ไหมไม่ได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็น
เนี่ยนี่รองเนี่ย
ทั้งรอบนอกด้วย
ตรงนี้เป็นเสาเฉยๆ
ใช่เป็นเสาที่รองรับฐานเนี่ยเป็นฐานเนี่ยไง
อันนี้กำลังล่างแบบ
นี่ไงโอ้โห
แต่ในวัดเนี้ยน่ะอะไรก็ไม่รู้เท่ากับพระหยกนะ
ยังมีพระหยกข้างล่างอยู่
มีพระหยกเอา
อืมใช่
ไป ประดิษฐานนิมนต์มาจากพม่าเลย
อยู่ตรงหลวงพ่อใช่ไหม
นะข้างหน้านั่นแหละพระหยกอ่ะ
อ ยู่ในกุฏิหลวงพ่อใช่ไหม
คนไม่มีบารมีมันก็อยู่ข้างหน้านั่นไงนั่นน่ะพระเขียวเนี่ย
อ้าว <laughs> ไม่เห็นน่ะ
เนี่ยเขากำลังสร้างเนี่ย
อ๋อ
สร้างอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขากลับลงไปดู
ยังได้มาร่วมกับเขาเลย
โอ้เมฆฟ้าโอ้ ป่าหิมพานต์ ป่ามะม่วงหิมป่าหิมพานต์ เนี่ย
แต่อนาคตต่อไปเขาจะให้เข้ามาดูไหมเนี่ยหรือ
น่าจะเปิดค่ะเพราะว่าต้องให้เสร็จก่อน
อ๋อตอนนี้
ค่ะ มีช่างกำลังทำอยู่
ได้มาทัศนาถือว่าเป็นบุญ มาออกมาเร็ว เดี๋ยวขึ้นมาข้างบน
คนเราเมื่อบุญไม่สัมผัสอะไม่ได้มาได้วันที่23จะไปแจกของที่บนดอย
ที่ไหน
จังหวัดน่านค่ะ
อ๋อน่านเหรอ
ค่ะ เผ่าบาราลีเผ่าผีตองเหลืองสมัยก่อนอะ
อ๋อครับ
ค่ะ ชอบไปเรื่อยๆทำกับวัดกับ
อนุโมทนาสาธุด้วย
ค่ะค่ะ
อาทิตย์ออกมา เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปดูพระหยก
1 ใน 5ของประเทศไทยเราอยู่ที่นี่นะคะ มาที่สำนักสงฆ์เขาคุณธรรมนะคะ เป็น พระธาตุอินแขวนที่จำลองมาจากพม่า1 ใน 5ของประเทศไทยเราเลยนะคะ สวยงามค่ะ มาที่นะมาได้นะคะ สำนักสงฆ์เขาคุณธรรมค่ะ มาทางอ่างเก็บน้ำเขาระกำนะคะ สวยงามค่ะ อาจารย์คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้าจงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธพุทโธพุทโธ